มาครับพี่น้องหลังจากติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เสร็จนะครับ ผมเปิดใส่ สระน้ำครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เปิดใส่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูว่าน้ำใกล้เต็มหรือยังครับ มาดูกันครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พามาดูครับ แผงโซล่าเซลล์เปิดใส่สระน้ำนะครับนี่ นี่ครับ ตั้งแต่ติดตั้งก็เปิดทุกวันนะครับนี่ ตอนที่ ก่อนติดตั้งนะครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีน้ำตอนนี้ก็เกือบเต็มแล้วครับนี่ เกือบเต็ม ปากบ่อแล้วนะครับ เปิดมาได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ จำไม่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอัตราน้ำไหลนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับนี่ ตอนเช้าเช้า นี่ครับสามแผงนะครับ ปั๊มหนึ่งแรง ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการน้ำใช้ก็ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟนะครับ เปิดทิ้งได้ทั้งวันครับ ทุกวันนี้แผงโซล่าเซลล์ก็ไม่แพงเหมือนแต่ก่อนนะครับ สามารถซื้อมาติดตั้งเองได้นะครับ เหมือนผมก็ติดตั้งเองนะครับ ซื้อแยกมาครับ ให้เขาเจาะให้นะครับ เจาะแล้วก็เราก็ไปสามารถซื้อมาแล้วก็ติดตั้งเองครับ เพราะว่าทุกวันนี้เขา ต่อให้หมดครับ เอามาแค่ จามเข้านิดเดียวก็เสร็จแล้วครับ ครับ สระก็ใหญ่อยู่นะครับ ใช้เวลาเปิดก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วครับนี่ยังไม่เต็มนะครับ แดดก็ออกดีนะครับ ช่วงนี้ สองสาม วันนี้ฝนไม่ตกครับพี่น้อง โอเคนะครับ แวะมาทักทายพี่น้องยามเช้าครับ สวัสดีครับ